กับท่านที่จะมา Why I Join กับเราในวันนี้ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก เรามาดูประวัติของท่านนะคะ โอ้ท่านเป็นคนเก่งจริงๆนะคะ ท่านเป็นผู้บริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เป็นระดับที่สูงมากค่ะทุกท่านค่ะ งานอดิเรกของท่านก็คือชอบขับเครื่องบินเห็นไหมคะ เป็นนักขับนะคะ ได้ทุกเวอร์ชั่นเลย ทำโตโยต้ามา สามสิบ ปีคุณขา เพราะฉะนั้น experience ยอดเยี่ยมจริงๆ ผ่านงานมามากมายค่ะ ผ่านงานมามากมาย ท่านเป็นผู้วางแผนในเรื่องของ product คือในสินค้าในผลิตภัณฑ์ของโตโยต้านี่แหละค่ะ วางแผนผลิตภัณฑ์ การตลาดนะคะ รถใหม่ เห็นไหมคะ รถใหม่จะต้องแบบไหนอย่างไร และงานบริการหลังการขาย after sale ด้วย โอ้ยอดเยี่ยม และท่านยังทำธุรกิจรถที่ใช้แล้วก็คือหมายความว่าอยู่โตโยต้าชัวร์นะคะ ก็คือจะรับหมายถึงว่ารถของโตโยต้าซึ่งใช้แล้วไม่เกินเขาก็จะมีเงื่อนไขเนาะ แล้วก็ท่านเองก็จะเป็นคนดูแลว่าจะเอารถเก่ามา turn รถใหม่แบบไหนอย่างไร นี่คือสิ่งที่ท่านเป็นคนได้แง่คิดมุมมองในการทำ และท่านก็มา รู้จักกับน้องโน่เราคนเก่งมาก น้องโน่ต้องโอ้ยอดเยี่ยมค่ะ และประเด็นที่สำคัญค่ะ ท่านฟังหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ซึ่งพี่ก้องนำเรียนเมื่อครู่นี้ แล้วท่านก็ตัดสินใจในในโครงสร้างซึ่งเป็นนัก investment นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นท่านทำธุรกิจมากมายหลายตัวเหลือเกิน ท่านมองเห็นอะไรกับ Oxcash ณ บัดนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดิฉันใคร่นำเรียนทุกท่าน พบกับคุณรุ่งโรจน์ขันชลีค่ะ เรียนเชิญค่ะ ท่านรุ่งโรจน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์กฤษณัฐนะครับ แล้วก็พี่ก้องนะครับที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับคร่าวๆเกี่ยวกับตัวผมเองครับผมชื่อรุ่งโรจน์ขันชลีนะครับ ปัจจุบันก็เป็น Vice President ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับทำงานมา สามสิบ ปีครับอยู่ในสาย Active นะครับ Active Income แล้วกันเนาะ ทุกวันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้เงินเดือนเข้ากระเป๋าทุกเดือนนะครับ แต่ก็เป็นงานที่หนักหนาสาหัสนะครับ เพราะว่าต้องทำตั้งแต่เล็กยันยันยันโตนะฮะ สาเหตุที่ผมผมเองเป็นคนที่สนใจในเรื่องของธุรกิจการ invest ในรูปแบบที่เป็น new trend นะครับ ผม มีประสบการณ์คร่าวๆแบบนี้ครับ จริงๆก็เคยแสวงเคยคิดไว้ไว้ก่อนที่เราจะเกษียณนะสักสักสิบปี ตอนนี้ผมอีกสักสองปีจะเกษียณนะครับ มันมันเริ่มเป็นวิกฤตในชีวิตผม เพราะว่าผมต้องหา passive income แน่ๆ เพราะว่าวันที่ บริษัทบอกว่าผม ขอบคุณนะที่ทำงานมาอย่างดี สามสิบ ปีนะ พวกเราก็คงนึกนึกได้นะ วันที่ ยี่สิบห้า ก็ไม่มีเงินเข้ากระเป๋านะครับ นั่นคือเป็นธรรมชาติของ active income นะครับ ผมเองสนใจนะครับ passive ผมผมเข้าเอาเล่าคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วตอนนั้น Bitcoin ก็ยังราคาต่ำมากเนาะแล้วก็มีกระแสของคริปโตเคอเรนซีใหม่ๆนี่เข้ามามากมาย มีพรรคพวกสนิทกันคนหนึ่งแล้วก็มารวมมาชวนผมลงทุนนะครับ โอ้โหเป็น new trend นะครับ มาแน่ๆ เอฟ โอ ไอ เอ็น ครับ ทุกคนในที่นี้อาจจะรู้จักแล้วก็เคยเจ็บปวดมาแล้ว อยนะครับ มันก็เป็นการขุดเหมือนกันครับแต่เป็นการขุดแบบซื้อต้องซื้อเก็บไปเรื่อยๆนึกภาพออกไหมฮะเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเดี๋ยวอีกอนาคตฟอยจะต้องเข้าตลาดเข้าแพลตฟอร์มนู่นแพลตฟอร์มนี้ราคาจะเด้งเป็นร้อยเท่าพันเท่าเราก็ซื้อเก็บไว้นะ ผมจำไม่ได้ว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่ผมหมดไปประมาณแปดล้านบาทนะก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะครับด้วยเงินที่เรามี ก็ตอนนั้นจำไม่ได้ว่ามีอยู่สักสี่ห้าหมื่นฟอยนะครับแล้วก็ตอนนั้นเขาก็พยายามใน community เขาบอกเฮ้ยตอนนี้มันมูลค่าสองร้อย ยู เอส แล้ว <laughs> คือภาพบอกไหมครับเดี๋ยวพอเราเข้าแล้วเราเด้งขึ้นแน่นอนวันแรกที่เข้าเชื่อไหมครับเหลือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งก็พอๆกับ โอ ซี ตอนนี้นะครับ ผมก็ หน้ามืดเลยครับตอนนั้นเพราะเงินแปดล้านก็มันเมื่อไหร่มันจะขึ้นจะขึ้นจริงไหมเราก็นั่งรอแล้วรอเราจนกระทั่งท้ายที่สุด แพลตฟอร์มนี้ก็ ล่มไปนะครับ ก็เจ็บปวดไปหนึ่งครั้งนะครับ ไม่พอครับเราก็ไม่ไม่ท้อเนาะเราก็พยายามศึกษาโน่นนี่นั่นก็ไปจริงๆก็เสียหายจากการธุรกิจเทรดเมื่อก่อนเทรดโกเยอะนะครับกับภรรยาก็นั่งเทรดกัน มีอยู่คืนนึงเราก็ลืมตั้ง auto lock ไว้นะครับตื่นมาตอนเช้าเงินหนึ่งล้านบาทที่อยู่ตอนตอนประมาณหกโมงเย็นเนี่ย <coughs> มีอยู่หนึ่งล้านบาทนะครับ ตอน <coughs> ประมาณหกโมงเช้าตื่นมาเรียบร้อยแล้วเหลือศูนย์บาทอันนี้ก็เป็นความเจ็บปวดที่สองนะครับ แล้วก็มีอีกอันอ่าก็จริงๆเราก็สนใจเรื่องธุรกิจขายตรงด้วยครับผมก็มีโอกาสไปจอย Unipower ของ Unicity นะครับไปอบรมจริงจังเลยนะครับตอนนั้น มีประสบการณ์เข้าไปอบรมระดับผู้นำเหมือนกันนะครับไปจอยคอร์สแลนด์มาร์คเพื่อจะเปลี่ยน mindset ในการทำธุรกิจนะครับ Passive Income ก็ได้ความรู้มากมายครับตอนนั้นแต่ก็ไปไม่สุดเพราะว่าด้วยภารกิจหน้าที่การงานที่มันต้องรับผิดชอบมากขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำต่อนะครับก็จบแค่ตรงนั้น ทีนี้ถามว่า ประสบการณ์ผมก็คือพูดง่ายฟอยนะครับเป็นธุรกิจที่มีตัวกลางถูกไหมครับพอสักวันหนึ่งเจ้าของที่เป็นเจ้าของเงินเจ้าของคนที่ลงทุนแพลตฟอร์มลงทุนขุดลงทุน ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยเขาก็บินไปนะครับจอก็ดำเป็นความเจ็บปวดเนาะ แต่มามาวันนี้ให้ผมอีกสองปียังไงก็ต้องหา passive ให้ได้นะครับทีนี้มาเจอได้ยังไงครับ ก็ต้องขอบคุณน้องจีโน่นะครับคุณภูริทัศน์เจริญบุญเมธีนะครับแล้วก็คุณแม่คุณนิชานะครับ บุษยธรรมพรนะฮะรวมทั้งพี่ก้อง <coughs> พี่ณัฐวัฒน์ <coughs> อักษรานุเคราะห์ <coughs> เท้าความนิดหนึ่งครับพี่ก้องกับผมเนี่ย <coughs> ขอโทษนะครับ ทำงานร่วมกันสมัยที่ผมดูแลการตลาดเนาะเมื่อก่อนพี่ก้องกับผมนี่จัด รายการตะกร้อ <coughs> วีโก้ครับนะครับตอนนั้นกับการกีฬา ขอเอ่ยชื่อท่านนะผู้ว่าหนุ่มนะครับ ผู้ว่าหนุ่มก็เป็นคนที่กับพี่ก้องก็สนิทกันผมก็ทำงานกับพี่ก้องก็รู้จักนิสัยใจคอแล้วพี่ก้องเป็นคนดีมากนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือและก็มีความรู้รอบรู้รอบด้านจริงๆก็ต้องขอบคุณทั้งทั้งสามท่านนะครับที่ได้นำนะครับนำเรียนนะครับวันนั้นนะครับไปที่ น่าจะเป็นบ้านพี่แอนกับพี่สาวนะครับ ก็แป๊บนึงครับผมฟังผมก็เก็ตเพราะผมทำธุรกิจนี้มาพอสมควรนะครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงผมก็มองภาพออกแล้ว เป็นธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์เป็นธุรกิจที่ ไม่มีตัวกลางอันนี้ผมชอบตรงนี้ ไม่มีตัวกลางก็คือไม่มีคนมาคอย sanction หรือ dictate ในระบบถูกไหมฮะ เพราะว่าถ้ามีตัวกลางนี่เขามีโอกาสจะทำอะไรก็ได้วันพอเงินเขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทุ่มตลาดให้เงินเราก็เข้าไปซื้อใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ทุ่มขายปุ๊บมันก็ร่วง เราก็พากันเจ็บตัวนะครับพอไม่ไม่ไม่มีตัวกลางเราก็เกิดความสบายใจนะครับ อีกจุดที่สองก็คือเหรียญอยู่ในกระเป๋าเราเองพี่ก้องบอกชัดเจนนะครับว่าอยู่ในกระเป๋าคุณนะครับ คุณจะทำบริหารจัดการทุกอย่างโดย เอ ไอ ไม่ไม่ได้มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมชอบตรงนี้นะครับผมว่าอันนี้จริงนะครับเพราะมีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะเต็มอุดมไปด้วยความโลภใช่ไหมคนที่เห็นแก่ตัวก็เยอะขึ้นอย่างที่พวกเราทราบนะครับ ดังนั้นผมว่าจุดนี้เป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าน่าน่าสนใจนะครับก็คือ เงินเข้าออกแพลตฟอร์มนะครับวันนั้นเราก็พอหลังจากที่ผมสมัครนะครับหลังจากที่ฟังเสร็จผมสมัครปุ๊บเนี่ย ทำการจ่ายเข้าออกภายในสามวินาทีนะครับในมือถือทุกคนก็เห็นว่าเงินมีการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ผมรู้สึกประทับใจนะครับผมว่าแสดงว่า เอ ไอ ที่เขาคิดไว้นี่ก็เป็นเป็น เป็นของจริงนะครับไม่ไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นการลงทุนน้อยเพียงครั้งเดียวนะครับไม่ต้องไป รักษายอดนะครับหาแค่ สองสาม คนที่เรารู้จักที่เราเชื่อมั่นนะครับในตัวเขาว่าเขารักธุรกิจแบบนี้นะครับผมคิดว่า อันนี้แน่นอนครับด้วยเวลาของผมมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ การที่เราลงทุนนิดเดียวนะครับแล้วก็ไม่รักษายอดแล้วก็ไม่ต้องไปหา downline เยอะแยะนะครับเหมือนธุรกิจอื่นๆผมว่าตรงนี้มันเหมาะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ แล้วแน่นอนครับผมว่าท้ายที่สุดแล้วนี้สามารถสร้าง passive income ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ วันนี้ผมว่ายังไงคริปโตก็มีอนาคตทั้งไอ้สามก๊กใช่ไหมครับ ยู เอส เอ รัสเซียจีนก็ มาแย่งบิตคอยน์กันแล้วนะครับวันนี้ผมคิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดีประเทศใหญ่ๆประเทศธุรกิจชั้นนำอย่างเกาหลีใต้พวกเราทราบไหมครับ รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังจะออกกฎหมายที่รองรับบิตคอยน์อย่างถูกต้องนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซัมซุงนะครับ ไอ จี นะครับตอนนี้นะครับกำลังวางแผนที่จะ ใช้เงินบิตคอยน์หรือใช้ใช้เงินคริปโตนะครับเป็น อัตราแลกเปลี่ยนหรือเป็นเงินที่ทุนสำรองของบริษัท อันนี้ผมวิว่าถ้าบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนั้น move นะครับแน่นอนครับกระแสโลกมันต้องขึ้นขึ้นแน่ๆนะครับ แน่นอนครับผมคิดว่าท้ายที่สุดนะครับ โอ ซี หรือ Oxchain ของเราเนี่ยก็จะไม่เสื่อมค่าเหมือนกันอื่นๆที่เราเคยผ่านมาเหมือนเงินฟอยล์แล้วกันนะครับที่ผมพูดนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งผมคิดว่าอย่างปีหน้าใช่ไหมครับที่เขาจะเข้าเก้าแพลตฟอร์มของชั้นนำของโลกนี่เพราะว่านี่เป็น roadmap ที่ชัดเจนแล้วก็เป็น เป็นชัดเจนว่า community ที่เราอยู่ณขนาดนี้นะครับมีอยู่ประมาณกี่ท่านท่านอาจารย์บอกมี หกหมื่น รายชื่อนี่นะฮะ ผมคิดว่าเป็นธุรกิจเป็นเป็น community pioneer กลุ่มแรกๆของโลกนะครับซึ่ง ถือครอง โอ ซี เราก็มั่นใจนะครับว่าด้วยการถือครอง โอ ซี ซึ่งถ้าเรามุ่งมั่นทำไปเรื่อยๆนะครับทำจนกระทั่งได้ หนึ่งแสน โอ ซี อย่างที่ท่านอาจารย์พูดมาสักครู่นี้ เราลองคูณตัวเลขคร่าวๆแล้วกันนะทุกคนในห้องนี้นะครับ คงจะเป็นมหาเศรษฐีชั้นนำของของโลกแน่ๆนะครับ คร่าวๆนะครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับน้องจีโน่นะครับ พี่แอนนะครับ แล้วก็พี่ก้องทั้งสามคนนะครับ เราก็มั่นใจนะครับว่าต่อไปนี้ผมว่าองค์กรเราก็น่าจะขับเคลื่อนด้วยระบบด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีของผู้นำในองค์กรทุกคนในห้องนี้นะครับ รวมถึงทุกคนบางคนที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ผมคิดก็มั่นใจนะครับว่า community ของเราก็น่าจะเติบโตก้าวหน้านะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้พวกเรามี passive income แบบถาวรต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขึ้นไมค์ครับ